เราสมมติว่าเราเอาหนึ่งล้านหนึ่งแสนแปดหมื่นเป็นเกณฑ์ อ่าเอาเอาสามแสนห้าที่เป็นหกสิบปีขึ้นไปบวกซื้อให้เฉพาะคนที่อายุหกสิบขึ้นไป กับเจ็ดโรค คืออายุหกสิบด้วยแล้วก็เป็นโรคเจ็ดโรคด้วยแล้วก็ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐด้วยเพราะว่าคนกลุ่มนี้น่าจะเปราะบางสุด พี่หมอใหญ่ก็เลย สละเงินเดือนมาครึ่งนึง ผมก็เลย สละคนละครึ่ง เมื่อเช้าก็มีมาสองราย มีมาสองรายคือหลานเนี่ยลงทะเบียนไว้กับกับโรงพยาบาลปทุมแล้วคุณยายเข้าคุณสมบัติทุกอย่างอยู่ลาดหลุมแก้วเราบอกส่งมาเลย
เป็นโรคว่า
เจ็ดโรคอ่าเจ็ดโรคนั่นแหละ
อ๋อครับเพราะมันจะมีอยู่ในบันทึกเวชระเบียน
อ่ามีบันทึกเวชทะเบียนหรือหรือ
ท่านผู้ว่าครับเรื่องที่ว่า ลดเงินเดือนคนละครึ่งกับหัวหน้าสาธารณสุขนี่เป็นมาอย่างไรครับแล้ว
เมื่อวานคุยกันว่า เรามีผู้ที่อยู่ในเกณฑ์ที่จะต้องฉีดวัคซีนรอบแรกก็คือผู้ที่อายุหกสิบปีขึ้นไปแล้วก็ เป็นโรคเจ็ดโรคในกลุ่มนะนะ ปรากฏว่าในทะเบียนเนี่ยเราลงไป สามหมื่น กลุ่มเป้าหมายเรามีประมาณ สามแสน เราก็ปรับกลยุทธ์ใหม่ว่าไม่รอการลงทะเบียนผ่านหมอพร้อมอย่างเดียวให้อสมแล้วก็รพสตรับลงทะเบียนได้เลยส่วนการจัดลำดับในการฉีดวัคซีนเดี๋ยวทางสสจกับทีมงานจะมาจัด เมื่อทำอย่างนี้แล้วเนี่ยก็ยังมีหลายท่านที่ยังกลัวการแพ้วัคซีน ทาง เราก็ประชุมกันพี่หมอส้มก็เสนอว่าถ้างั้นเราซื้อ ประกันให้ไหม ก็ตกลงกันกับท่านนายแพทย์สาธารณสุขว่าเราจะออกกันคนละครึ่งหนึ่งแล้วก็หักเงินเดือนของตัวเองสองคน คนละครึ่งเดือน มาซื้อประกันให้พี่น้องประชาชน คนที่จะเข้าโครงการเราก็เอากลุ่มที่เสี่ยงที่สุด ก็คืออายุหกสิบปีขึ้นไปแล้วเป็นโรคเจ็ดโรคด้วยแล้วก็มีฐานะความเป็นอยู่ที่ เรียกว่าได้รับบัตรสวัสดิการแห่งรัฐด้วย สามเงื่อนไขเนี้ยเราจะซื้อประกันให้ในประกันเนี้ยก็คุ้มครองอยู่อย่างน้อยสองเรื่องก็คือถ้าสมมติว่ามีเจ็บป่วย ก็คุ้มครองเรื่องรายได้ให้วันละพันถ้าอันตรายถึงชีวิตก็จะมีการคุ้มครองสูงสุดถึงหนึ่งล้านบาทซึ่งก็เมื่อเช้าก็มีผู้ที่เข้าเกณฑ์เนี่ยก็โทรศัพท์เข้ามาวิธีการก็โทรมาที่สายด่วน จังหวัดปทุมชาวปทุมจากนั้นก็ สแกนรูปส่งไลน์มาเป็นรูปบัตรประชาชนใบนัดหมอที่มีชื่อโรคนะครับแล้วก็บัตรสวัสดิการแห่งรัฐเดี๋ยวเราก็ลงระบบในประกันแล้วก็ซื้อประกันให้เพื่อให้ความมั่นใจแก่พี่น้องประชาชนในการฉีดวัคซีน ส่วนเรื่องการอำนวยความสะดวกนั้นเมื่อวานท่านนายแพทย์สาธารณสุขได้สั่งการทางสาธารณสุขอำเภอรพสตและก็อสมให้รับบุคคลดังกล่าวถ้าลงทะเบียนในหมอพร้อมไม่สำเร็จจะขอให้ให้ญาติรับข้อมูลมาแล้วเรามาบริหารจัดการให้ครับ
ท่านครับตอนนี้ การลงทะเบียน ฉีดวัคซีนนี่ของปทุมธานีเป็นอย่างไรบ้างแล้วครับ
ครับการลงทะเบียนฉีดวัคซีนนะในกลุ่มเจ็ดกลุ่มโรคกับผู้สูงอายุ หกสิบ ปีขึ้นไป ของจังหวัดปทุมธานีเราเนี่ย ก็ก็เริ่มดำเนินการนะครับตามข้อสั่งการของกระทรวงสาธารณสุขตั้งแต่วันที่หนึ่งพฤษภาที่ผ่านมาเนี่ย จนถึงประมาณวันที่ สิบเอ็ดเนี่ยครับพฤษภาเนี่ยเราได้ยอดเกือบ สี่หมื่น คนแล้วนะครับแต่ว่ายอดก็ก็ถือว่ายังในระดับประเทศเราก็อยู่ในระดับท็อป สิบ นะครับแต่ว่าเนื่องจากเรามีประชากรค่อนข้างมากเราก็ต้องรณรงค์ต่อไปนะเป้าหมายเราประมาณสองกลุ่มนี้ก็ประมาณ สามแสน คนนะครับก็ตอนนี้ได้ประมาณสักสิบกว่าเปอร์เซ็นต์นะครับ ก็ ผมโดยท่านผู้ว่าการจังหวัดครับมีการโครงการนะครับว่าให้อสม นะครับเคาะประตูบ้าน กลุ่มเสี่ยงที่พูดถึงทั้งผู้สูงอายุเนี่ยให้ให้ ลงทะเบียนในการฉีดโดยอสม จะเป็นผู้ที่ลงให้นะครับซึ่งอันนี้เราจะต้องดำเนินการให้เสร็จสิ้นให้เร็วที่สุดเพราะว่าตอนนี้ยอดเรายัง ค่อนข้างยังยังไม่ได้ตามเป้าหมายแต่ทาง โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลของเราทุกแห่งเนี่ยก็พร้อมที่จะดำเนินการลงทะเบียนให้ ประชาชนทุกท่านที่ไม่สามารถลงทะเบียนหมอพร้อมได้เองตอนนี้ก็เป็นแคมเปญที่ท่านผู้ว่าการจังหวัดก็มีโครงการ เกี่ยวกับการประกันให้นะครับเป็นโครงการคนละครึ่งนะครับ ท่านผู้ว่าการจังหวัดพร้อมกับผมนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดเนี่ยก็ จะ บริจาคนะครับเงินเดือนครึ่งหนึ่งนะของทั้งสองท่านเนี่ยเพื่อเพื่อเป็นจุดเริ่มต้นในการที่ทำประกันเกี่ยวกับผู้ที่จะมาฉีดวัคซีน ในกลุ่มนี้นะครับคิดว่าในในช่วงระยะเวลาใกล้เนี่ย เราคงจะได้เป้าหมายตามที่กำหนดไว้นะครับเราก็เข้าใจว่าในกลุ่มเสี่ยงกับผู้สูงอายุเนี่ยเป็นกลุ่มที่ <coughs> ต้อง ดำเนินการก่อนเพราะมีโอกาสที่จะเสียชีวิตค่อนข้างมากนะครับ
ในส่วนของตลาดสี่มุมเมืองที่มีการโพสต์ว่าปิดเป็นบางส่วนนี่เป็นอย่างไรบ้างครับท่านนายแพทย์เล่าให้ฟังหน่อย
ก็ก็ทาง ตลาดแห่งนี้นะครับก็ก็ท่านก็มีตามข่าว
ครับ
ก็เนื่องจากมีการคัดกรองเชิงรุกโดยทางจังหวัดเนี่ย ทำเป็นประจำอยู่แล้วเพราะว่าเป็นการเฝ้าระวัง เมื่อเรามีการพบผู้ติดเชื้อในจำนวนค่อนข้าง พอสมควรนะเราก็มีการประชุมคณะกรรมการโรคติดต่อ จังหวัดปทุมธานีเมื่อวันที่ สิบเอ็ด พฤษภาคมที่ผ่านมานะครับ ก็มีการพูดคุยกันนะครับว่าก็ต้องดำเนินการตามมาตรฐานของกระทรวงสาธารณสุข คณะกรรมการก็มีมตินะครับ แล้วก็ทาง ทางตลาดแห่งนี้ก็ได้ดำเนินการดำเนินการตาม ที่ข้อสั่งการนะโดยการประชาสัมพันธ์ตามข่าวนะก็แต่ว่าที่แห่งนี้ก็เป็นมีค่อนข้าง หลายพื้นที่นะครับ ก็ ตามตามข้อสั่งการนี้ก็จะเป็นแค่สองพื้นที่นะก็ไม่ได้ทั้งหมด ตอนนี้เราก็มีการคัดกรองเชิงรุกนะครับ ก็เป้าหมายเนี่ย วันที่ สิบเอ็ด กับ สิบสอง นะครับวันเรา สี่พัน คน เพื่อหาผู้ติดเชื้อให้มากที่สุด เพื่อป้องกันการที่จะแพร่กระจายของโรคในที่แห่งนี้นะเราคาดว่าถ้าเราสามารถทำได้ค่อนข้างรวดเร็วเนี่ย โดยการคัดกรองเชิงรุกเราทั้งทำทั้งกลางวันกลางคืนนะครับกลางคืนนี่ทำถึงตีสองนะครับเพราะผู้ค้าเนี่ยก็บางบางบางท่านเนี่ยทำงานกลางคืน เราก็อำนวยความสะดวกให้นะมีทีมงานทั้งกลางวันกลางคืนให้นะครับ อันนี้ก็เป็นประเด็นที่เราดำเนินการอยู่นะครับ ส่วนกรณีที่นี่ก็ได้วัคซีนพิเศษ จากกระทรวงสาธารณสุขมาฉีดให้ในที่ตลาดแห่งนี้นะครับ สองพัน คนนะครับ เราก็จะฉีดวัน วันศุกร์ที่ สิบสี่ พฤษภาคมเนี่ยให้ครบในวันเดียวเลยนะฉีดที่จุดนี้ เพื่ออำนวยความสะดวกให้กับผู้ที่จะมาฉีดไม่ต้องไปที่โรงพยาบาล เพื่อการดำเนินการให้รวดเร็วมากยิ่งขึ้น เราคิดว่าเมื่อเราคัดกรองเชิงรุกเพิ่มเติม แล้วก็การฉีดวัคซีนนะครับ แล้วก็มาตรการ ต่างๆ ซึ่งตลาดแห่งนี้เนี่ยมาตรฐานค่อนข้างสูงอยู่แล้วนะ แล้วก็เป็น ค่อนข้างจะดำเนินการ มีมาตรฐานมี ระเบียบแนวทางค่อนข้างชัดเจนทำให้การดำเนินการเนี่ยค่อนข้างทำได้รวดเร็วนะ แล้วก็ผู้บริหารระดับสูงของ กระทรวงสาธารณสุข แล้วก็ท่านผู้ว่าการจังหวัดปทุมธานีเนี่ยก็ได้ลงมาดูพื้นที่นี้ โดยเร่งด่วนเพื่อที่จะดำเนินการให้ เสร็จสิ้นให้เร็วที่สุดครับ
โอเคขอบคุณมากครับ